ผู้จัดการเครื่องเสียงครับมาทำการเกษตรนะครับมื้อนี้ว่างนะครับ
เสียไม่ได้ใจเนาะ
มื้อนี้เครื่องเสียงว่างนะครับมื้อนี้แต่มื้ออื่นก็ไปต่อ อ่า
โอ้ขึ้นได้เนาะ
เออ อ่าตอนนี้ครับแวะห้องแล้วครับพี่น้อง ผู้จัดการเครื่องเสียงครับมาเองเลยมื้อนี้ <laughs> แล้วจะได้ รถไถใหญ่ลงบ่ได้ครับมื้อนี้ติดลม <laughs> เสีย
ไอ้เรื่องเรื่อง
อ่าครับโอ้ ต้มต้มครับ
โอ้ย
ติดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามันขึ้นขึ้น
อ่า เป็นจะไดเป็นจะไดผู้จัดการเป็นจะได เอา
พ่อพ่อพ่อ
เป็นจะไดจะได
ในงานเลยมัน
เอาประสบการณ์ครับว่าจะไดนะครับโอ้นี่เจ้าของหน้าด้วยครับเด้อเสียเพชรนะครับเจ้าของหน้า
ที่มันลีนี่ ออกออก ออกหลังมันออก
เจ้าของรถไถ
โอ้ย เอาเดียวกันจมเว้ย เอ๊ะโยกไงโยก ฮะโยก ได้กูบอก เดี๋ยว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  ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวออกขาก่อน ยืนกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวออกขาออกขาออกก่อน แล้วก็ยืน อัดเขาเดียวกันจมมาเลยเนาะในการเลย การออกกัน โอ้ดินมันอันนี้
แล้วแล้วแล้วก็หลายบ่ต้องออกแต่ว่าจับนี่อย่าให้มันทับมือเจ้าของเลย
ยันทับ
อืม
โอ้โห ดินเละเลย
ต้ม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  เอาไปไหน เอากินแล้วกินแล้ว
ออกใกล้ๆได้ออกใกล้ๆได้มันรู้มันบิดเลยเดี๋ยวจะเฝ้าที่ โอ้โห
บ่ได้ใส่งานโดนแล้วครับมีแห้งแน่อยู่
ได้มาไว้ไว้หรอมา ออกใกล้ๆเลยออกใกล้ๆเลยออกอีก
มา อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้ย ผู้จัดการเครื่องเสียงครับ อือ
แล่นเลย
โลมเนี่ย
แล่นเลยแล่นเลยแล่นชื่อโอ้สงสัย
อ่ะ
เมื่อ
ขึ้นขึ้นมาพี่เลยกัน
ฮะ
ขึ้นมาพี่เลย
ขึ้นบ่ได้แล้ว ขึ้นบ่ได้ บ้านเขาแน่ เรียนซื้อ
นี่ขึ้นขึ้นมาพี่พี่เลย
ขึ้นได้บ่ล่ะ
ได้เอาจับจับกัน
ไอ้พี่ตาไหนต้องพี่ไม่พูดเลย
เออ พ่อพ่อพ่อไปพ่อพ่อพ่อ โอ้ ไปเลยไปจากไหนครับไปจากไหน
บ่อยากพากพี่น้อง
เมฆบ่เมฆบ่
นี่เรียบร้อย
<laughs> หอดดื้อ โอ้ย พูด มองหันว่าได้ชีวิตบ่วิต
ทำไมทำไมวะ
โอ้ เบิ่งนะครับนี่ มิดล้อ เร็ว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 พนักงานไม่ เออ เบิ่งพี่น้อง บ่อยากพากเลย พื้นที่เสี่ยง
มาเนาะ บ้านมาได้
อยู่หันนี่มันมันเล่นได้บ่ ไอ้หมู เอาเสียกมาใส่กับล้อให้มันแล่นขึ้นเลย ไอ้กับไม้น่ะแหม เออ เบิ่งพี่น้อง ยาวเนาะ อยู่หม้องนี้ยังแก่นอยู่ได้นี่ เออ นี่ยังแก๊สแก๊สเนี่ยอยู่นี่ ว้าย เครื่องโหล เฮ้ย ได้บ่ล่ะตัดกลางจ้ะวะ จมพี่น้องจม พูนขี้ดิน เต็มล้อ ออกน้ำเลย หักพื้น โอ้ก็ว่ามันก็สิบ่เป็นหยังเนาะ โอ้มันหล่องมันลึกโพด อะไรเนาะบัดนี้ ที อาร์ เก้าศูนย์พี่น้อง รับประกันนะครับติดลม <laughs> อ่าพนักงานแบกไม้มาแล้วพี่น้อง อืม เดี๋ยวพักก่อน อืม
แล้ว ออกหน้าผีเลย ไปรถ ออกตัวไป รอรอรอ
ออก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 ก่อน งานใดงานนั้น อืม เลิกเลิก เอาไป เอาสันยกรถเลยบ่ หามเลยบ่ หัก แม่น เห็นแต่รถเกี่ยวเขาจมเนาะวันนี้เห็นรถไถจมวันนี้ มันดิ้นมันดูจะได้หมู่ เอางานงานพี่น้องงาน
โอ้ยออกแต่พี่พี่ก่อน
ว้าย ว่าเพื่อน เรื่องเลย ประสบการณ์ล้วนแล้ว
ใส่โจก
<laughs> บ่สู้เรานะครับ
ประสบการณ์
อืม
เราเป็นเถ้าแก่รถไถมาก่อนนะครับติด
เขา
อืม
มือละหาเทือเราเคยติด
มาทานเถอะ
หาเทือบ่คำ แต่มือนี้บ่ทันคำติดแล้ว
<laughs>
<laughs>
บ่คันว่าแล่นออกเลยก็สิเป็นหยังว่าหั่นเนาะ ก็บ่คิดเนาะ
เรียกเขามาอีกเลย
เอ้า
แต่ว่าจะไปไหน
ก็ก็จะว่าเหยียบเลยเหยียบอย่างเดียวจะว่า ไปก็เหยียบเลยแหล้ว อยากกินข้าวลิงอยู่เด้อมื้อแลงนี่เอารถขึ้นนี่ มันหนาดินเนาะอีกประมาณ
ประสบการณ์ล้วนๆ
ประมาณสามปีพุ่นเด้อจังสิอันนี้เนาะ ประมาณสามปีจังสิอยู่ เอาดินนี่เอานี่นะไปถมใส่นี่แหละอยู่หั่นนะ
ไอ้ขี้งัวหยังยานะยามเกิด
อืม